คำในภาษาอังกฤษที่อ่านยากกว่าการสะกดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย Suitable suitable นะคะคำนี้เราจะแบ่งแยกนะคะหนึ่งเลยมีคำว่า suit อยู่ในนั้น ถ้าเราเคยเห็นนะคะอาจจะเป็นเสื้อสูทหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ able able นะคะ แต่แน่นอนเวลาเอามา merge สองคำด้วยกันมันต้องพูดไวนะคะ ให้มันเป็นคำเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น suitable ซึ่งหมายถึงว่าเข้ากันนะคะ มันเข้ากันนะคะ หรืออาจจะใช้กับคนก็ได้ หรือสิ่งของหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้อ่ะมีสองคนที่คู่ควรด้วยกันนะคะ แล้วบอกว่า they're a suitable couple, they're a suitable couple ก็พูดได้นะคะ Unfortunate, unfortunate.
อันนี้ก็คล้ายๆคำว่า disadvantage นะคะ แต่มันจะหมายถึงว่า อ๋อ เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ไม่ได้อาจจะแบบเกิดขึ้นนานแล้ว แต่ว่าหมายถึงอาจจะเกิดขึ้นใน moment ก็ได้ ซึ่งหมายถึงว่า อ๋อ มันเป็นทางลบอะค่ะ สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าคุณอยากจะให้คนคนนึงมางานวันเกิดคุณมากๆ แต่เขามาไม่ได้ ก็สามารถบอกว่า
Unfortunately, she couldn't make it. Unfortunately, she couldn't make it หมายถึง
ต้องมีสิ่งเศร้าเกิดขึ้นเนาะ ก็คือเขามาไม่ได้ เขามา attend birthday party ของคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ จะเป็น unfortunate นะคะ
แต่ถ้าเอา un ออกแล้วเป็น fortunate ก็จะเป็นสิ่งดีทันทีนะคะ ตรง un จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งลบ คล้ายๆกับ disadvantage คำว่า dis ข้างหน้าก็เป็นสิ่งที่จะเป็นสิ่งดี advantage ก็กลายเป็นสิ่งลบทันทีนะคะ ต่อมานะคะทุกคนจะเป็นคำว่า คือคำนี้นะคะพออธิบายก่อนว่ามันเป็นคำในเรื่องของ horoscope horoscope จะเป็นในเรื่องของความเชื่อของคนนะคะ อย่างเช่น ราศีของคนไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งคำนี้จะอ่านยากมาก แล้วส่วนใหญ่นะคะ เอาเป็นว่า 80%ที่พอได้ยินคนที่ไม่ได้เป็น native speaker พูดคำนี้พูดผิดตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันสะกดแบบนี้แล้วมันไม่มีใครจะรู้ว่ามันจะออกเสียงแบบนี้อะมันจะเป็นคำนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนจะออกเสียงว่า pieces นะคะ แต่มันจะออกเสียงว่า Pisces Pisces นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่มีทางรู้นะคะ
ใครที่เกิดกลางกุมภาไปถึงกลางมีนาคมนะคะ มักจะเป็น horoscope นี้นะคะ ก็คือแล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะที่เขาบอกว่าจะนิสัยแบบนี้ 1 2 3 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อ แต่ว่าจะเป็นช่วงกลาง February ไปถึงกลาง March นั่นเองนะคะ จะเป็น Pisces Pisces ใครที่เป็นกลุ่มที่เกิดในช่วง Pisces นะคะ ยังไงก็อันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลเฉยๆเนาะ ก็ soulmate ของคุณน่าจะเป็น Cancer หรือ Scorpio นะคะ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ โอเค ไปดูคำต่อมาเลย
อีกคำหนึ่งที่จะได้ยินบ่อยๆนะคะ เป็นคนสิ่งที่คนที่ไม่ใช่ native พูดผิดอยู่เรื่อยๆ จะเป็นคำนี้ ซึ่งมันจะออกเสียงว่า scroll scroll นะคะ แต่จะได้ยินเป็น scroll scroll บ่อยมากนะคะ ก็คือจะเป็น scroll ซึ่งหมายถึงว่ายกตัวอย่างสมมติว่า you มี meeting ออนไลน์อยู่นะคะ แล้ว you กำลังบอก
เขาว่าเออให้เลื่อนเมาส์หรือเลื่อนตัว tripod อะค่ะคือลงลงหน่อยก็คือเลื่อนบนหน้าจออยากจะให้ลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าแบบกำลัง share screen อยู่กำลังโชว์อีกฝ่ายหนึ่งว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยเราจะบอกว่า please scroll down scroll คำนี้ยากมากนะคะ เพราะว่ามันจะมี R กับ L นะคะ ซึ่งมันจะออกเสียงว่า scroll scroll วิธีการฝึกนะคะ
ลิ้นนะคะ ตอนท้ายพยายามให้มันแตะเพดานเลยนะคะ ตอนที่เราพูดว่า scroll scroll นะคะ ยากมากนะคะ แล้วคำนี้ only practice นะคะ คือถ้าจะพูดให้มันถูกนะ ถ้าอยากจะ pronounce ให้ถูก ก็ต้องฝึกอะค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยตัว L มันค่อนข้างจะดีดขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าบอกก่อนเลยนะคะ ถ้ามีใครพูดว่า scroll หรือว่าพูดอีกวิธีหนึ่งอะค่ะ ถ้าพูดกับ native speaker เขาเข้าใจคุณนะ อันนี้ก็ยังไงเขาก็เข้าใจอะค่ะ แค่บอกว่าวิธีการ pronounce อะค่ะ ที่ถูกของคำนี้จะเป็น scroll
ต่อมาคำนี้ค่ะ Wednesday Wednesday นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวันหนึ่งในอาทิตย์นะคะ ที่พาวเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยได้ยินนะคะ มันเป็นวันกลางของอาทิตย์เลยนะคะ วันพุธนั่นเองนะคะ Wednesday นะคะ ตอนนี้ก็มีซีรีส์ด้วยเนาะของ Addams Family ที่ชื่อ Wednesday ด้วยที่ดังมากนะคะ นี่เลยเชื่อว่าทุกคนเคยดูนะคะ แต่ว่าวิธีการออกเสียงที่พาวเคยได้ยิน จากคนที่ไม่ใช่ native speaker พูดผิดนะคะ จะเป็น Wednesday Wednesday เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันสะกดแบบนั้นนั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ออกเสียงแบบนั้น แต่ว่าวิธีการ pronounce ที่เอาตาม native เลยจะเป็น Wednesday Wednesday นะคะ
คำต่อมา accelerator accelerator นะคะ อันนี้ก็คือตัวกดให้เราเร่งขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ people can say คนเขาพูดได้ว่า step on the accelerator หมายถึงว่าทำให้มันไปไวๆนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยู่ในบริษัทหนึ่งที่เป็น
เซลล์แล้วแบบถ้าคุณขายเยอะหรืออะไรเงี้ย เดือนหน้า accelerator ของคุณจะคูณ 2 คูณ 4 คูณ 5 หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็จะใช้คำนี้กันบ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ยินในทั้งการ business ต่างๆ ใน daily life อะค่ะ เป็นคำที่ควรรู้ไว้นะคะ accelerator นะคะ เป็นวิธีการออกเสียงนะคะ คำนี้ยากมาก เพราะว่ามีทั้ง R มีทั้ง L เหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องฝึกอย่างเดียวเลย accelerator
คำต่อมานะคะจะเป็น schedule schedule อันนี้บอกก่อนนะ อันนี้จะเป็นสำเนียง American schedule schedule นะคะ ถ้าเป็นฝั่ง อังกฤษจะเป็น schedule schedule นะคะ ถูกทั้งสองเลย แต่สิ่งที่พอเคยได้ยินก็จะเป็น schedule schedule คือการเพิ่ม syllable ในตัวคำนี้นะคะ เพราะว่ามันคือ schedule หรือ schedule นะคะ อันนี้มันจะไม่ได้มี 3 syllable มันจะมี 2 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ออกเสียงตาม native แล้วกันนะคะ จะเป็น schedule schedule อีกคำหนึ่งนะคะที่ออกเสียงยากมากจะเป็น caterpillar caterpillar นะคะ ซึ่งคำนี้จะเป็นตัวที่เป็นคล้ายๆหนอนไหมก่อนที่หนอนมันจะกลายเป็นผีเสื้อนะคะ อันนี้เราจะออกเสียงว่า caterpillar caterpillar จะเป็น 4 syllable นะคะ แต่ว่าอันนี้คือมันจะมีคำว่า cat ซึ่งแปลว่าแมว ให้เราพูดไวๆ caterpillar นะคะ caterpillar caterpillar นะคะ
โอเค หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งของคำที่พูดยากในภาษาอังกฤษนะคะ มาช่วย อันนี้ก็คือจะ break down นะคะว่าของ native speaker ค่ะ เขาจะใช้ pronunciation แบบไหนนะคะ เราจะได้ฝึกตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพราะอย่างที่พูดตั้งแต่แรกนะคะว่าหลายครั้งอะมันสะกดแบบนี้ แต่ออกเสียงแบบ completely different ก็คือไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันใช้ experience อย่างเดียว ที่ native speaker พูดได้ก็เพราะว่า experience เช่นกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งภาษามันถูก influence จากหลาย ๆ ประเทศ อาจจะมีภาษาอังกฤษมันแน่นอนมีภาษาฝรั่งเศสอยู่ในนั้น มีภาษาเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย อย่างเช่นลาตินนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่บางคำทำไมมันออกเสียงแตกต่างจากวิธีที่มันสะกดจังเลยนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วอันนี้คือ part 2นะคะของซีรีส์นี้ เราจะมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ของคำที่พูดยากในภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงรบกวนติดตามนะคะ ด้วยการกดไลค์ แชร์ subscribe นะคะ แล้วเจอกัน ep หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย